สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านครับผมมาเห็นไหมครับผมดุกดิกดุกดิกดุกดิก สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมกับผมวิม่วนไง่กรุ๊บนะครับ อืมวันนี้พามาดูลูกนกครับผม นะฮะ เอ้ลูกโทนอีกแล้วครับผมเห็นไหมฮะ อ่า ลูกโทนอีกแล้วครับชุดนี้ จริงๆน่าจะได้สองชุดตั้งแต่ ก่อนหน้านั้นแล้วละครับผม ชุดนี้ก็ได้เป็นลูกโทนนะครับผมเอ่อ น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วละครับผม ตัวเนี้ย ตัวเบิ่มเลยตัวใหญ่นะ ลูกนก ชุดเนี้ย นี่แม่เขานะครับผมนี่ตัว ตัวเมียนะฮะ ตัวเมียเป็นเมียเป็นเป็นเอ่อ เป็นนกป่าร้อยนะครับผม ก็คูอ่าง ห้าถึงหกคำนะครับผม หรือเขาอาจจะคูตลอดก็ไม่แน่นะฮะเพราะว่าทุกทีเวลาเขาคูเขาก็จะคูประมาณห้าถึงหกคำแล้วเขาก็หยุดนะครับ ก็เห็นเขาคูประมาณแค่นั้นครับผม อืมดุกดิกดุกดิกนะครับ เป็นป่าร้อยนะครับตัวเมียส่วนตัวผู้นะครับผมนี่พ่อเขาครับนี่ นะฮะ นี่ดูลายลวดลายพ่อ พ่อของเขาครับผม นะ พ่อของเขาเป็นนกคารมนะครับผม เรียกคำคูคำเลยนะครับ สายต่อดินครับผมพ่อของเขา ซื้อมาก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับ เห็นว่าเป็นเลือดผ่านะครับเป็นเลือด ไทยมาเลนะครับก็ ซื้อมา ซื้อมาแล้วไม่ต่อนะครับผมซื้อมาทำสายเลย นะครับ นี่นะครับผมก็น่ารักดีครับผม ลูกนกดุกดิกดุกดิกดุกดิกพาทุกท่านมารับชมครับ คิดว่าจะไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่า ฝนดันมาอีกนะฮะผมตะกี้ ทีแรกว่าฝนจะหมดไปแล้วนะครับผมฝนมาโอ้ยกลัวว่าไข่มันจะ เน่านะฮะกลัวโดนไอฝน สายนี้สุดยอดแน่นอนครับผมเรื่องคารมแล้วก็ มีอ่างด้วยนะครับ พ่อเขาก็คูอ่างนะครับผมคูอ่างแต่ก็ ไม่ตลอดนะครับผมก็ มีเป็นบางชุดนะครับ สามสี่คำนะครับพ่อเขาถึงห้าถึงหก ก็เป็นบางชุดแต่ว่า ตัวแม่ตัวเมียนะครับผมแม่เขาเนี่ย อ่างห้าหกคำนะก็ว่าน่าน่าจะสุดแล้วแหละ เพราะว่าเขาคูทีนึงก็ประมาณนั้นครับผม ตัวนี้น่าจะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผมมดอุ้ย มีมดด้วยนะครับขึ้น นี่นะครับมดขึ้นกรงเดี๋ยวผมให้ดูมดนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะฮะ มดอยู่นี่เหรอครับผมมด นี่ มีมดด้วยเดี๋ยวจะเอาช็อกมาโรยนะครับมาขีด ช็อกฆ่ามดนะฮะ นี่ ฟักตัวแล้วไหนดูดิ ไหนดูดิกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก อ่า <laughs> แม่ยกปีกครับผมผมเอามือไปใส่ครับ เห็นนะมือผมอยู่ตรงนี้ นี่นะครับเขาจะทิ้งรังหรือเปล่านะดูดิดูดิดูดิ เหมือนจะ ลืมตาเพิ่งจะลืมตานะลูก นี่นะครับ ก็เป็นชุดความหวังครับผมชุดนี้ไม่ว่าจะเล่นสายพเนียด หรือว่าฝึกดิน ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับผม อยู่ที่เราฝึกแหละผมว่านะฮะ แต่ถ้าเรื่องร้องเรื่องขันนี่ผมว่าคงได้พ่อเขาแน่นอนครับผมเดี๋ยวผมให้ฟังคารมของ พ่อเขานะครับ นั่นแหละครับผม นั่นก็คือคารมของพ่อเขาเนาะ ก็พอได้ฟังครับ ส่วนแม่ก็เป็นแม่ป่า ก็ลองมาพัฒนาสายกันดูครับผม อืมว่า ออกมาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คงเชื้อไม่ถึงไม่ทิ้งแถวนะฮะ ลายพ่อเขาสวยมากนะครับผมทั้งลายพ่อลายแม่ ลายสลับปีกสวยมากนะครับผม นกสวยก็ต้องมีสลับปีกทีๆเยอะๆนะครับ เอาเปรียบเหมือนภาพวาดเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีลวดไม่มีลายมันก็จะไม่สวยเนาะ สลับปีกพ่อเขาสวยมากครับ นี่เขากลัวผมนะครับ แต่ก็ไม่ดิ้นนะฮะ เหมือนยุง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  เอ้ยนี่แหละตัวทำให้เป็นสิวนกเลยเนี่ยยุงเนี่ย เนี่ยมีตัวหนึ่งครับผม ทำไงนะ ยุงนี่แหละครับผมเป็นพาหนะเลยอ่ะที่ตัวทำให้เป็นนกเป็นสิวอ่ะไม่ว่าจะลูกนกโดยเฉพาะลูกนกนะครับผม ขนเขายังไม่ขึ้นเต็ม ยุงสามารถกัด กัดแล้ว ก็จะเป็นตุ่มนะครับผมเป็นสิวขึ้นมาได้ นะฮะ ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเหรอครับผม หลังจากฟักไข่นะ เหมือนแม่เขาจะป้อนดีมากเลยนะครับอ้วนตับเลยอ่ะเดี๋ยวตัวชุดแรกชุดพี่ก็อ้วนตับเลยนะครับ ก็อาหารที่ให้ก็ให้ตลอดครับผม เดี๋ยวเรามาดูอาหารที่ผมให้ไว้หน่อยนึงแล้วกันเนาะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับอย่างที่เคยถ่ายคลิปไปให้ดู ก็จะมีอาหาร หัวอาหารลูกไก่นะครับผมแล้วก็มี มิลเลตข้าวฟ่างนะครับ ข้าวฟ่างกับมิลเลตจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นล็อกคนละล็อกนะฮะ นั่นนะฮะ อาหารลูกไก่จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ในนี้ก็จะมีดินนะครับผมแล้วก็ ผมให้น้ำเป็นสองกระปุกนะครับเดี๋ยวจะเติมน้ำให้เขาอีกอยู่ เนี่ยไงยุงลายมาไข่ไว้ไม่น่าละยุง เนี่ยยุงลายมาไข่ไว้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว จะหาอะไรมาจัดการยุงก่อนนะฮะ ไม่ได้นะครับผมยุง กับลูกนกเนี่ย ไม่ได้เลย นิ่ง ไม่ขยับครับผมกลัว ดูท่าน่าจะกลัวนะครับ ก็ หวงลูกเขาครับผม ท่านใดที่สนใจก็ที่เคยสั่งจองผมไว้ก็ น่าจะอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับผมเขาคงกินอาหารเองเป็นนะครับ สักสี่สิบห้าวันอย่างนี้นะครับก็พอจะกินอาหารเองเป็น แล้วก็ค่อยจัดส่งให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่นะครับก็พาแวะมาดูกัน ประมาณนี้ครับผม สำหรับ สายพัฒนาชุดนี้ครูอ่างแน่นอนนะ ชุดนี้ต้องมีอ่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ท่านใดเคยเพาะพันธุ์สาย อ่างนะครับก็ แนะนำหน่อย ก็แนะนำมาหน่อยแล้วกันนะครับผม ว่า แม่แม่เขาเนี่ยอ่างตลอด แต่ว่าอ่างตลอดก็น่าจะใช่นะครับผมเพราะว่า ผมเห็นเขาคูทีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ ห้าหกคำครับผมคูแค่นั้นน่ะก็อ่างทุกคำอ่ะ ส่วนพ่อนี่ อ่างเป็นบางชุดนะครับ พ่ออ่างเป็นบางชุด ก็ต้องรอดูผลงานกับชุดแรกที่ผมเก็บไว้นะครับผมปีหน้า <laughs> ต้องรอดูก่อน นะครับผมช่วงนี้ก็เล่นนก ต่อของเก่าเราไปก่อนนะครับผมสิงห์ขนองเล่นสิงห์ขนองไปก่อนเล่นจากทิพย์ไปก่อนนะครับ ส่วนชุดพัฒนานะครับผมชุดนี้ครูอ่าง มีคารมนะครับผมพ่อสายคารม เรียกคำครูคำเลยแหละครับ เสียงเล็กครับผมพ่อก็เสียงเล็กแม่ก็เสียงเล็ก นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมแวะมาทักทายกัน รู้สึกจะลมหนาวมาด้วยนะหลังจากฝนหมด ทีแรกก็ไม่กลัวทีแรกก็กลัวว่าจะไม่ฟักไข่ยุงนะ นะยุงยุงยุง ยุงจะกัดแม่นกครับผม ทำไงนะยุงถึงจะออกไปเนี่ยนี่ กลัวยุงยุงอย่างเดียวครับผมอื่นไม่กลัว ยุงกัดลูกนกนี่งานเข้าเลยนะครับผมเป็นตุ่มเป็นสิวเลย แล้วก็แมลงวันนะครับอีกที่อีกศัตรูหนึ่ง แมลงวันชอบมาทำไข่ทำ มาไข่ไว้นะครับผมแล้วก็จะ หนอนนกก็จะมาขึ้นลูกนกเรานะครับผมอันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน นะครับก็โอเคครับผม ก็มาทักทายทุกท่านเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยเนาะ ก็รอติดตาม ดูว่าเขาจะโตขึ้นมาแล้ว จะมีรูปร่างหน้าตารูปหล่อเหมือนพ่อหรือเปล่านะครับผมดูลวดลายของพ่อนะฮะ นี่ลายพ่อเขานะครับผม ก็ สวยอยู่ครับผมเรียงแถวงามดีโอเคครับผมไว้เจอกันใน คลิปวิดีโอหน้าครับ ไปแล้วครับผมทุกท่านสวัสดีครับ